Pick a Card ความรักเป็นอย่างไร ผมมีกองไพ่วางอยู่สามกอง คุณเลือกกองไหนครับ อธิษฐานขอให้ความรัก ปรากฏเรื่องที่ตรงใจคุณ คำพยากรณ์นี้เป็นของคุณ หนึ่ง สอง สาม กองที่หนึ่ง ความรักที่ค่อยๆเติบโตอย่างมิสติก พลังของความรักที่สุขุม อดทนและค่อยเป็นค่อยไป ไพ่ราชาถ้วยคือคนที่มีความรักอย่างลึกซึ้ง เข้าใจผู้อื่นดี รู้ว่าความรักต้องมี น้ำใจและความฟัง ไพ่ Temperance บอกว่าความสัมพันธ์นี้กำลังอยู่ในช่วงปรับสมดุล ทั้งสองคนเรียนรู้ที่จะเจอกันครึ่งทาง ไพ่อัศวินเหรียญ คือการค่อยๆ ลงมือทำให้ความสัมพันธ์มั่นคงขึ้น ในชีวิตจริง สรุปความรักที่มั่นคง อบอุ่นไม่หวือหวาแต่จริงใจ กำลังค่อยๆ เติบโตด้วยความเข้าใจและการร่วมมือ กองที่สอง ความรักที่กำลังฟื้นคืนจากความเจ็บปวด สู่ความสุขในใจ พลังของการพักใจฟื้นฟู และเริ่มเห็นความสุขในตัวเอง ไพ่สีดาคือช่วงพักจากความสัมพันธ์หรือความเครียดทางใจ เหมือนต้องการเวลาส่วนตัว ไพ่เดอะสตาร์คือแสงแห่งความหวัง การเยียวยาใจ ความเชื่อว่ายังมีรักที่ดีรออยู่ ไพ่เก้าถ้วยคือความสุขส่วนตัว การพอใจในสิ่งที่เป็น และรักตัวเองมากขึ้น สรุปกำลังผ่านช่วงพักใจหรืออยู่ในโหมด เยียวยาแต่กำลังกลับมามีศรัทธาในความรัก และเริ่มดึงดูดความสุขเข้ามาอีกครั้ง กองที่สามความรักที่แรงและดึงดูด แต่ต้องระวังการยึดติดและพลังลบ พลังรักที่มีแรงดึงดูดสูงแต่ไม่สมดุลนัก ไพ่หกเหรียญคือการให้และรับ แต่บางครั้งให้มากเกินไปหรืออีกฝ่ายเป็นฝ่ายควบคุม ไพ่อัศวินดาบคือพลังที่เร่งรีบ การสื่อสารที่ตรงไป ตรงมาแต่บางทีก็ทำร้ายใจ ไพ่เดอะเดวิลแปลว่าความสัมพันธ์นี้มีแรงดึงดูดเข้มข้น ปนความผูกพันที่ยากจะปล่อย แต่ก็มีด้านติด หรือยึดติด สรุปความรักที่เข้มข้น ร้อนแรง แต่ควรระวังพลังการครอบครองหรือความไม่เท่าเทียม อาจต้องถามตัวเองว่า เรารักหรือเรากำลังผูกพันด้วยความกลัวจะเสียเขาไป